สบายดีเนาะ หมู่คู่เบิดสุขุทุกคน ตอนนี้เฮากะได้อยู่นาเนาะ แบบมาเกี่ยวข้าวซอยหมู่ กะหมู่หาละวานนะ กะสิไปเบิ่งแบบเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ สิเป็นอะไรกะไปเบิ่ง เอากะเอาข้าวก่ำไปยายเนาะ แบบ กะหลายพอสมควรเนาะ คนมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ ฮะ
บ่ บ่กินพวกนั้นน่ะ
ไม่อยากนะ โสดเด้อ โสดเด้อ แบบมาเกี่ยวข้าว แบบหมู่เพิ่นหาละวานกะหลายพอสมควรอยู่ แบบผู้บ่าวเกี่ยวข้าวนี่ เดี๋ยวไว้ลุยไว้ดู
มาเลย มาเลย มาเลย
ไว้ ไว้ โชว์สเต็ปเกี่ยวข้าวดู
มาใกล้
มาใกล้ มาใกล้ค่ะ การเกี่ยวข้าว
นี่ล่ะผู้ไทย เหรอ เดี๋ยวผมไม่เข้าใจ
นี่ สาวนี่ ป้า สาวเกี่ยวข้าวนี่ สาวหมี แบบคนเกี่ยวข้าวหลายหลายนี่เนาะ
แต่คนไทยมันบ่เกี่ยวเนาะ
คนไทยบ่เกี่ยวแล้ว คนไทย
เวลาอู้งานเนาะ
อ๋อ เกี่ยวไวอยู่เห็นบ่นี่
ย่อง ย่อง
<laughs> เสียดายกูถ่ายแต่โดนเด้ เจ้าเกี่ยวข้าวไวอยู่นี่ เออ บ่ได้ก็ไวนี่ ปู๊ มันบึ้นไปนี่ นี่สาวเกี่ยวข้าว นี่สาวเกี่ยวข้าว ມີໜ້າຂຶ້ນມາດູ ພໍເຫັນໜ້າເຫັນຕານີ້. ຮະ? ໂອ້ ກ່ຽວເບິດໂລດ. ພໍໄວເລີຍມັນບຶ້ນໄປ. ປອດ ໄວໂພດ ຈອດ ໄວເກີນ. ປອດ ຈອດ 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 ໄປໄງ. ຕິດກັນກ່ຽວ. ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເນາະ ຊິຂຶ້ນໄປກິນເຂົ້າຢູ່ເທິງຖຽງພຸ້ນແຫຼະ. ກະເປັນຈັ່ງໃດກະຂຶ້ນໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ໂອເຄ. ນີ້ກໍຕອນເພິ່ນຂຶ້ນມາກິນເຂົ້າເນາະ. ເມື່ອຍບໍ່ ກ່ຽວເຂົ້ານະ?
ໄປເລີຍ ພໍ່ຮັກແມ່ຮັກທັງຫຍັງ ສະຫຼອດສະຫະລັດ.
ໂອ້ຍ ຄົນມີຄູ່ເອີຍ.
ສົມວ່ານັກລ່າອີ່ຫຼີແລ້ວ.
ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່?
ແຊບແລ້ວເນາະ.
ຫົວຖາມໝູ່ ໝູ່ໄອ້ທີ່ ເຂົ້າເມືອທີ່ ເຂົ້າເມືອໝູ່ຕ້ອງວ່າ ຕ່ອຍ
ເອົາຄຳໃຫຍ່ຈັກບາດດ້ວຍນະ.
จังซี่เลย มากินข้าวบ่ได้มีหยังติดมือเพื่อนบ่
เกี่ยวเขากินได้ไงดิ บอกเขาไหม
ได้ลาบเนาะ ได้ลาบ